สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้กาโซเข่งกามาให้มานาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดบั้งข้าวหลามเนาะพี่น้องก็สิเอาข้าวใหม่เฮ็ดให้เนาะมี เอฟ ซี คอมาว่าให้เฮ็ดบั้งข้าวหลามให้เบิ่งแน่เนาะพี่น้องแล้วแบบว่าเฮาแล้วข้าวแล้วเพิ่นว่าให้อันเอาข้าวใหม่เฮ็ดบั้งข้าวหลามเนาะพี่น้องโซเข่งก็กินข้าวใหม่แต่ดนๆเลยพี่น้องแต่ก็ยังบ่ได้มีโอกาสเฮ็ดเนาะก็คิดอยากเฮ็ดคือกันพี่น้องแล้วก็ มื้อนี้เฮาก็ว่างพอดีเนาะคนเข้ามันยังแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเฮาก็สิมาเฮ็ดเนาะ มื้อเช้านี้เฮาก็ลงไปตัดไม้แล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็เฮาสิมาเฮ็ดน้ำกะทิซะก่อนเนาะพี่น้องก็สิผ่ามะพร้าวแล้วก็สิขูดมะพร้าวอันคั้นเอาน้ำกะทิแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าน้ำกะทิเฮาก็ บ่ได้ซื้อเป็นกล่องเนาะพี่น้องเฮาเอามะพร้าวออกมาเนาะก็ซื้อแต่น้ำตาลอย่างเดียวเนาะพี่น้อง เฮาก็เอาแต่มะพร้าวมาเฮ็ดน้ำกะทิหั่นแหละตอนนี้ก็บรรยากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิมาเผาบังข้าวหลามมัน ตากลมแหล้วเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิแซ่บหรือบ่เนาะเซาเข่งก็บ่ได้บ่เคยเฮ็ดบังข้าวหลามจักเทื่อเลยพี่น้องเอ้ยเคยแต่เห็นเขาเฮ็ดเนาะแต่ก็บ่ได้เฮ็ดเองจักเทื่อเนาะมื้อนี้ก็เลยสิมาลองเฮ็ดเนาะพี่น้องว่าสิเป็นจังใดเนาะเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันหั้นแหละพี่น้อง เฮาก็สิมา <laughs> ผ่าบังข้าวเผื่อไปเฮ็ดน้ำกะทิกันเลยเนาะพี่น้องเฮาก็สิต้มเอาน้ำมันนั่นแหละเนาะ ล้างมือเรียบร้อยแล้วจ้า โอ้ บ่ได้ซื้อกะทิแบบสำเร็จรูปเนาะ บ่มีเงิน
กะทิสด น้ำมันก็เอาบ่เอาไปคั้นเนาะ น้ำมันส้มเด้
เดี๋ยวมันก็เจอน้ำตาลมันมีอันนั้นเลย
พาวหา มันจนสิอันนี้เนี่ยเนาะมะพร้าว
เขาเอิ้นอีหยังวะ
ตามัน
จาวบ่ อันนี้คืออันขูดมะพร้าวค่ะเนาะพี่น้องอันตัวดีๆอัน <laughs> บ่ได้เอามาแต่บ้าน เฮ็ดเองได้เล็กอันนี้ก็ได้ แล้วเอามาขูดเอามานั่นเอาเล็กนะ โคตรยากเลย ลำบากกันเลย
มันบ่แม่นกระต่ายคืออัน มีอันเต็งเนาะ
โอ้ แต่ อยากซาลาพี่น้องเอ้ยเพื่อจะได้กิน แต่เฮาก็เฮ็ดแบบ บ้านๆเนาะพี่น้อง
ถ้ามีเงินก็ไปซื้อเอากะทิกล่องแฮ่งสบาย
อืมยกข้าว ตอนนี้มันก็เฮ็ดแบบบ้านๆก็สิยากหน่อยๆนึงแต่ก็บ่เสียเงินเนาะ
กะทิกล่องก็ กะทิกล่องก็บ่แม่นปกติก็จักพันนะห้าพันบ่
จากมันมีกล่องใหญ่กับกล่องน้อย
กล่องน้อยห้าพัน
มันขึ้นแล้วของขึ้น
เดี๋ยวนี้บ่หกเจ็ดพันแล้วบ่
น้ำตาลถุงห้าพันตอนนี้เจ็ดพันแล้วจ้า
แป้งนัวถุงละหกพัน ตอนนี้สิบพันแล้วจ้า <laughs> สิบแล้วแป้งนัวกะ
ซิปแล้วเป็นนัวกะ โอเคเนาะพี่น้องเฮาก็ไปถ่าเบิ่งตอนเฮาขูดแล้วเลยเนาะเพราะว่าท่าทางนี่น่าสิขูดอีกดน <laughs> เดี๋ยวก็ไปเบิ่งตอนเอาขูดแล้วเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้เนาะพี่น้องเฮาก็ได้ขูดแล้วเลยเนาะนี่ อันนี้ก็สิเป็นน้ำมะพร้าวเนาะพี่น้องเฮายังไม่ได้ถิ่มเนาะเฮาก็สิเอามะพร้าวลงไปคั่นกันเลยเนาะพี่น้อง ว้าว ไม่ไปแบบนี้ดี ขออนุญาตใส่มือนะพี่น้องล้างแล้วเรียบร้อยเด้อ ล้างแล้วล่ะเด้อ เห็นว่าก็ได้
ทั้งแซ่บทั้งนัวเข้ากัน
อืม แบบ ชนบทเราก็ต้องใส่มือสิแหละขนาดแกงหน่อไม้ยังใส่มือหย่องอย่านางเนาะพี่น้อง เฮ็ดกินเองแบบบ่เป็นหยัง น้ำกะทิไว้
กะทิสด
ที่เราก็สิมาเย็นที่ถ้วยไว้เนาะแล้วเราก็สิคั่นใหม่อีก มันก็บ่อยากออกไปเลยเนาะ เฮาก็สิคั่นอยู่นี่จนแบบได้น้ำกะทิแบบสีละลายแน่ไปเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเลยเนาะตอนนี้เฮาก็ได้คั่นน้ำกะทิแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเฮาก็สิเอามาข้างใส่ไฟเนาะแล้วก็สิเอาน้ำตาลลงพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ตองคักเนาะมีขี้มะพร้าวนำพี่น้องนี่ เฮาก็สิมาต้มน้ำตาลพอน้ำตาลเปื่อยนี่แหละเนาะพี่น้องกะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นแล้วแต่ไผสิเฮ็ดเนาะพี่น้องแล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้อง บางคนก็สิมาน้ำกะทิหรือว่ามาอันน้ำกะทิที่ใส่น้ำตาลกับข้าวแหละเนาะพี่น้องแต่โซเคงบ่ได้ใส่เนาะ เฮาสิมาข้าวแล้วแล้วเฮาสิไว้อันน้ำกะทิเฮาสิไว้ทอกใส่กับมะพร้าวเวลาเฮาสิเผาเนาะ นี่ เฮาก็สิมาต้มให้น้ำตาลเปื่อยเนาะพี่น้อง นี่
น้ำตาลพี่น้อง
อืมเฮาก็สิเคี่ยวจนน้ำตาลมันเปื่อยเนาะพี่น้อง ก็โอเคเนาะเดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า ตอนนี้เนาะพี่น้องสาวกุ้งเพิ่นก็ได้เคี่ยวน้ำตาลอยู่โอเคก็สิมาเสิร์ฟข้าวอันใส่ขวดไว้เนาะให้แบบว่าน้ำมันสะเด็ดเนาะพี่น้อง เสิร์ฟข้าวน้ำสะเด็ดแล้วแล้วก็เฮาก็สิลงไป หายใส่บั้งข้าวหลามพุ่นแหละเนาะพี่น้อง นี่ ตอนนี้เนาะพี่น้องเฮาก็ได้ เอาไม้ขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็สิมาใส่ข้าวกันเลยบ่มีหมักถั่วหรือ บ่ได้เอามือพองจ้ะ
เอาเอาน้ำกะทิกับอันนี้ใส่กันเลยก็ได้
โอ้ยบัดแล้วจะยินลงน้ำหลัง
ขออนุญาตลองเบิ่ง
เอามือหยัดลงหมดเลย
ใส่เต็ม
อือ อือ
แล้วแต่สูตรไปสูตรมันเด้อพี่น้องบ่ว่ากันเนาะเอามือใส่กะ เฮาก็สิบ่ใส่เต็มเนาะพี่น้องเพื่อน้ำมันนี่ มันยังบ่ได้ขึ้นเอาเพียงนี้บ่
อืม
เออ เฮ้ย
ตักน้ำกะทิใช่บ่เนี่ย
นี่เด้อ
ทอดเอาทอกปนกันโลด
น้ำกะทิที่อัน เคี่ยวเมื่อกี้นี้เนาะพี่น้อง
คือว่าเสียถอกใส่เข่าแล้วติแม่
เอาเป็นหยัง
ตัวพืชและสิหวานกว่าเท่าที่เขา
น้ำยังยังอุ่น
เต็มแล้ว
เงียบ
อ้อ
ได้บางหนึ่งแล้วจ้า
ลองเพลง
ตั้งอยู่อยู่บ่
เอาสีนอนๆเอากสิมาบังที่ซองกันเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเซาเข่งกับเศษให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจากซองบ้างเลยเนาะพี่น้อง แล้วเขาก็สิไปเบิ่งกันตอนเผาเลยเนาะพี่น้องที่เขาก็เอาอีกบังหนึ่งก่อนเนาะ ตัวนี้ก็สิใหญ่กว่าตัวนั้นเนาะ โอ้ย <laughs> ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้า เสียงน้องสาวก็แว่แว่แว่อยู่เนาะ เบิ่งทั้งเต็มอยู่ว่าบัดนี้ มันเต็มโพดเนาะพี่น้อง
โอ้ย จองตกลงแล้ว
ตัดออกตอนมันตก เอาออกอีกหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง เราก็จะเอาน้ำกะทิใส่เลยจ้า ขบวนน้ำกะทิมันเข้ากัน พอจ้า จักสิเป็นอย่างไรเด้อพี่น้อง
มีแต่บังใหญ่ๆ
สูตรสไตล์สาวเข่งกับสาวกรุง
<laughs> มีแต่บังสำแคนนี่แหละ
เขาก็สิใส่จนเต็มเลยเนาะ อ๋อน้ำเหี่ยน้ำกะทิเหี่ย
เต็มแล้ว
ตอนนี้ก็เต็มแล้วเนาะพี่น้องได้บังที่ซองแล้วนี่
บังบักใหญ่
เดี๋ยวเขาก็สิเอาอันขี้มะพร้าวมาหยัดปากนั่นแหละเนาะพี่น้องเอาขี้มะพร้าวที่เขาคั่นเอามาเห็ดกะทินะพี่น้องขี้กะทิลงไปเลย สำนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเลยเนาะพี่น้องเราก็จะไปเผาเลยเนาะเดี๋ยวเราก็สิคอหายให้มันเลี้ยวเบิดที่เราตัดไว้เนาะพี่น้อง
สิบบัง
สิบัง
สิบเอ็ดพุ
ถ้าไปเบิ่งตอนเผากันเลยเนาะ
ตอนนี้เช้าเข่งเพิ่นกำลังจัดบ่อนอัน ค้างบังคลามอยู่เนาะพี่น้อง
มาค้างกันเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องบ่ได้คุดบ่แม่อันนี้ค่ะ เราเห็นเขาบ่มีเห็ดที่สุด เดี๋ยวเรากะ มามากันเลยเนาะ สิบ่ เอาเรียนไปเลยจ้า
สิเบิดอยู่บ่
เปิดโล ก็ออกลบเลย จากบ้างว่าสิบเอ็ดบ้างเลยเนาะ เห็นบอกตัวสั่น บ้างมันบ่อยากยาวเนาะเดี๋ยวตัวยาวเขาก็ง่ายเนาะ
ล่มเด้อยายแม่
ฮ้อนเลยได้ ตอนนี้เขาก็ใส่แล้วแล้วเนาะพี่น้องนี่ เขาก็สิทาพริกมันอะไรเนาะ ก็สินั่งทาซุ่มไฟใส่ตลอดเลยเนาะพี่น้อง ลมก็พัดมาเรื่อยๆมันเริ่มอยากอันเป็นสีอะไรเนาะพี่น้องเพราะว่ามันถือไข่เนาะ อยู่เดินแถวทงไห่ทงหน้านี่แหละพี่น้องนี่ ตอนนี้เขาก็มาผ่ากันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวใส่เบิ่งเนาะมันเป็นจังใดทางในมันเนาะ ผ่าบางข้าวหลามก็ยังบ่อยากเป็นไปได้เด้อ สำหรับผู้ใดที่ว่าก็ <laughs> บอกไว้ก่อน
ติดอยู่บ่ ไม่อยากแก้โพดบ่หรือว่าจังไดเนาะ
มันโหลบ่อยากติดไปได้เนาะนี่ ไม่เรื่องเลย หรือว่าเขาผ่าบ่เป็นบ่ บังนี่บ่ได้เลย บังดูบังข้าวหลาม
โอ้
บังดูพี่น้อง มันยังเย็นอันมันยังร้อนเนาะ สิเป็นกินอยู่บ่บังข้าวหลามอันนี้มันเป็นอย่างอันนี้คือเป็นแบบนี้ พังพี่น้องพัง โอ้ยซีบังดูผู้ตากล้อง
บังคลาม
มันบติดมันแบบ
โกโยนออกบนเลยฮะน่ะ
อ๋อพี่น้อง บังข้าวหลามของเฮามื้อนี้เอาโก้ย
เห็ดปักเมื่อยๆแต่เช้าจนค่ำ
เออ มันมากินบอนติดกับบ่มีแห้งนี่แบบว่ามีอัน
กินแล้วก็นั่งสบายเลยเลย
ก็โอเคเนาะพี่น้องบังข้าวหลามของเฮาก็คือ ผลที่ออกมาเนาะ มันอาจจะเป็นพอเฮาผ่าตอนมันร้อนหรือ บอกกับบ่ฮู้เนาะพี่น้องแต่ตอนนี้อะ ออกมาแต่ไผกับผ่าโลดพี่น้อง ผ่ากินเลยเนาะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ สำหรับ เอฟ ซี คนใดที่อยากให้เจ้าเข่งเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังเนาะพี่น้องก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อถ้าเจ้าเข่งเฮ็ดให้ได้ก็ได้เนาะ
เก็บไว้ให้พ่อแม่
บางคลิปบ่ได้ก็
ไปเก็บเก็บ
จังว่ากันใหม่เนาะพี่น้อง ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เจ้าเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อและที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพี่น้อง